ขณะนี้เราได้มาที่วัดจื้อตงหรือว่าโท โทบุอยู่ในเมืองนิคอน เป็นวัด หนึ่งในมรดกโลกของ ญี่ปุ่นที่สมควรจะถ่ายคลิปเป็นวิดีโอไปเผยแพร่ใน YouTube เป็นวัดเก่าโบราณมากๆ แล้วก็สิ่งก่อสร้างเนี่ยดูน่าเลื่อมใส คงจะเป็นช่วงที่พุทธศาสนากำลัง รุ่งเรืองที่สุด ใน ยุคใดยุคหนึ่ง ยังไม่ได้ค้นประวัติ แต่อยากจะให้เห็นถึงความเก่าความ โบราณโบราณ ที่อยู่รอบๆ วันนี้โชคดีว่ามีกลุ่มนักเรียนที่เข้ามา ออกนอกสถานที่ด้วยนะ เด็กหน้าตาน่ารักมีครูมา กำกับนะ ดูโคมดู ข้อสำคัญคือมีป่าไม้ต้นไม้ต้นระดับ สามสี่ คนโอบอยู่รอบๆด้วยนะ นะมองไปไกลๆ เนี่ยธรรมชาติสวยงามมากเลย แล้วก็จุดเด่นเขาสำคัญคือมีศาลานี้ศาลาที่พูดถึงลิงสามตัว ปิดหูปิด ตาปิด ปิดปากนะ ผู้ที่พาเรามาก็คือหลานเราเองชื่อเคนนะค้นคว้าตลอดเวลา นะ กว่าจะมาที่นี่ได้เนี่ยถ้าเรามาเองเรามาไม่ได้หรอกต้องมีคนค้นหาข้อมูลให้นะ สภาพการ หล่อหลอมก็คงจะ เป็นพันพันปีแล้วมั้งดูเท่าที่ดูนะ นะให้ดูว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาเก็บของโบราณเก่าแก่ได้ดีมากเลยนะ ส่วนของที่ระลึกก็มักจะเป็นพวกมงคล ชีเสินอะไรพวกนี้ก็เป็นภาพ ประณีตบรรจงนะอยู่ข้างล่างเห็นมาละ แต่ดูลวดลายแกะสลักไม้แล้วก็สี สีของไม้ที่เขายังเก็บรักษาไว้ได้นะ ก็ชาตินี้คงมาครั้งเดียว ถ่ายไว้ให้ดู แต่แน่นอนเลยก็คือรูปตัว ป่าไม้ที่ยังเก็บรักษาไว้ได้อย่างดีงามก็ข้อสำคัญจุดที่เราอยู่ตรงเนี้ย เป็นจุดที่มี ก้อนหินนะสร้างเป็นผนังขึ้นมานะดูต้นไม้ต้นเบิ่มเลย นี่เป็นศูนย์รวมอยู่ที่นี่ แล้วก็เป็นก้อนหินเป็นลานสวยๆ อันนี้เป็นจุดขายของทางวัด มักจะเป็นห่อหีบ เครื่องมงคล ดู สวยงามมีคนไทยมาดูที่นี่เยอะ นี่วัฒนธรรมของเขา นะเอาป้ายมาแขวน หาใบเซยมซีได้ก็มา ดูนะ ดูต้นไม้ต้นใหญ่ขนาดไหน อืมคนญี่ปุ่นก็มา ดู การก่อสร้างเขาก่อน วิจิตรบรรจงมาก มีบ่อน้ำ ต้นไม้เขาก็มีลักษณะอะไรที่ห่อหุ้มไว้ด้วยนะ น้ำเย็นเจี๊ยบ เก่าแก่มากเลย บันทึกฝาก คนไทย คนคุ้นเคยได้ดูนะว่าเก่าขนาดไหนแล้ว อันนี้อยู่บนยอดเขาสูงมาก เมื่อคืนอุณหภูมิก็ต่ำกว่าศูนย์หิมะก็ตก พระที่อยู่บนนี้ได้นี่ต้องเก่งอดทนแข็งแรง นะ วันนี้เป็นวันที่ หกมั้งหก ธันวาสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะเขายังเก็บรักษาสิ่งดีงามไว้ได้ขนาดนี้ เห็นภาพกว้างๆนะ นี่ก็เป็นประตูที่มีชื่อเสียงมากของคนญี่ปุ่นไปที่ไหนที่ไหน เป็นสัญลักษณ์เลยว่านี่เป็นสไตล์ญี่ปุ่น ถ่ายไว้ให้ดูสักห้านาทีไหนๆมาถึงนี่กว่าจะมาได้ ค่ารถ สี่พัน กว่าเยนกว่าจะมาถึงนี่ ค่าโรงแรมคืนละ หกพัน กว่าเยน อ่า แล้วก็จะมาเห็นภาพเหล่านี้นะ ซึ่งแต่เดิมเป็นเขตที่มีพุทธศาสนารุ่งเรืองมากกว่าจะก่อสร้าง สิ่งวัตถุได้งดงามขนาดนี้ มุมนั้นก็เป็นมุมของวัด วัฒนธรรมดั้งเดิมก็ยังคงเหลืออยู่ นี่เป็นภาพรวมกว้างๆ